เข้าสวนหาเก็บผักไปเฮ็ดกับข้าวจ้า น้องสองพาทำกับข้าววันนี้ ตัดผักคะน้าไปเฮ็ดคะน้าหมูกรอบจ้ะพี่น้อง คะน้ากำลังอ่อนๆ งามๆ เลย สวยมาก พ่อเป็นคนปลูก แม่กับลูกเป็นคนเก็บ <laughs> ปลูกพอได้เก็บกินนิดๆ หน่อยๆ ในสวนเฮาจ้ะ ต้นกล้าได้มานำน้าเขียวพี่น้อง น้าเขียวว่าให้บักพริกเป็นหน่วยดกๆ ก่อนจั่งไปถ่ายอีก ผู้ใดคิดฮอดน้าเขียวก็คอมเมนต์ได้เด้อจ้ะ มักเบิ่งลาวปลูกผัก เบิ่งลาวเว้าแล้วก็มีความสุขจ้ะ มาแม่ถือให้ สวยงาม กรอบปลอดสารพี่น้อง นี่ สวยมาก
อีกสักต้นหนึ่ง
เออ นั่นแหละ เออ เรียบร้อย เอาไปล้าง อันนี้เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเบิ่งหอมแบ่งต่อ นี่หอมแบ่งที่ปลูก เอาต้นปลูกจ้ะ ก็งามคือกัน แตกกอแล้วพี่น้องนี่ ลักษณะก็คล้ายๆ กันกับเฮาเอาหัวปลูกแหละจ้ะ เฮาก็ต้องมาลิใบมันนำ ส่วนโตก็ว่าหอมแบ่งแซ่บกว่าหอมเลยจ้ะพี่น้อง บางคนก็มักหอมเลยว่ามันหอม ก็แล้วแต่ความมัก เพิ่นเอนออกหาแสงจ้ะ นี่ เพราะว่าต้นบักนาวเฮางำไว้ บักนาวก็ดกดีคัก พอได้เก็บแบ่งพี่น้องกินจ้ะ พาไปเบิ่งหอมเลยบาดนี้พี่น้อง หอมเลย นี่ หอมเลยต้นขี้ลายๆ ที่พ่อใหญ่ไส้ลาวปลูกไว้ต้นฝอยๆ แล้วจ้ะ ตั้งโตได้แล้ว นี่ งามอยู่เด้อ ถือว่าไคแน่อยู่จ้ะ นี่ เป็นหอมแบ่ง หอมที่นำตลาดเพิ่นปลูก เพิ่นเฮ็ดเป็นมัดขายแล้วจ้ะ นี่ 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 หอมเลย โอ้ หอมแบ่ง บางเจ้าเพิ่นก็ขายเป็นหอมแดงจ้ะ หอมแดงสิขายต้นน่ะสิถืกกว่าหอมแบ่ง นี่สิเป็นหอมแดงจ้ะ หอมแดงคือหอมแขก หอมแดงหัวใหญ่ๆ เติบ หรือว่าหอมแขกเลยก็บ่แม่นจ้ะ ไปเบิ่งฝั่งนั้นที่เอาหัวปลูก แต่ว่าทางนี้สิได้แสงหลายกว่าจ้ะ ก็งามไวกว่า หอมแบ่งที่ใส่หัวปลูกจ้ะ นี่ งามเด้ ทางนี้ได้แสง เริ่มแตกกอแล้วจ้ะ สวยงาม พอได้ใส่ต้มใส่แจ่ว ตัวนี้เป็นหอมเลยจ้า ต้นหอมนี่ขาดบ่ได้ในครัวเฮือนเฮา ใส่ทุกเมนูเลยล่ะ ต้องมีติดสวนไว้จ้ะ อีกอย่างหนึ่ง คลิปนี้มาสั้นๆ จ้ะ พามาเบิ่งต้นหอม หอมแบ่งที่ใส่หัวปลูกกับหอมแบ่งที่ใส่ต้นนำตลาดปลูก สรุปก็คืองามคือกัน ต้นนี้ ตัวนี้สิใส่หัวปลูกนี่ถืกแสงก็เลยขึ้นไวงามไวกว่าจ้ะ งามคือกัน เฮาก็บำรุงเอาบัดนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีจ้า